สวัสดีครับทุกคนผมบอกเลยว่าอย่าให้ผมต้องเอาจริง
ทำไมครับ
เพราะวันนี้คือ 15 อันดับของกินแปลกที่ผมสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตกันน้องๆต้องบอกเลยนะว่าอาแปะเนี่ยมีอายุถึง5
รู้จักกันไหมอ่ะ 50 ปี
5 4 3 2 1น้อยนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างบางอย่างก็น่าจะเคยเห็นกันแล้วแต่บางอย่างนี่อย่างเช่นแบบพวกแบบผ้าอนามัยกินได้นี่นะฮะหรือว่าจะเป็นแบบถุงยางอนามัยกินได้วันนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันเลยดีกว่านะฮะวันนี้ขออนุญาตเอาทุกอย่างลงไปจากโต๊ะก่อนนะครับเป็นขนมแปลกๆที่นี้ไม่เคยมีใครเคย
โอ้โห อืม อ่า ค่อยๆนะ
ค่อยๆ
คุยคุย
ไอ้กุ้งคงไหนคงบักเทคเล
ประเทศจริง
จริงใต้เหรอ
จริงเตี้ย
โอ้โหมันต้องอย่างนี้เลยวะ
อ่ะ
อ่ะผมก็คงจริง
จริงเตี้ย
จริงตาหลาพุงล่า ชิ้นแรกนะฮะเป็นเขาบอกว่าตัวนี้ฮิตและฮอตมากในเขาเรียกว่าต่างประเทศใครกินนี่คือต้องแบบขอกินอีก
อร่อย
น้อยแค่นี้ ไม่เป็นไรครับคำหยงคำหยาบนิดๆหน่อยๆก็ผมจะไม่เซ็นเซอร์นะเพราะว่าผมต่อไปนี้ผมจะไม่ใช้คำหยาบละอ้าวคำหยาบมันไม่ดีไง
อ่า เอ้ย
อ้าวเอ้ย
งั้นวันนี้ขอแบบสุภาพเรียบร้อยเอาให้ FC นี่อึ้งเลยดีไหม
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะฮะกับเค้กดูชีสเนี่ยคือเขาแบบปลีออกมาแล้วนะครับผมจากรูทวารของขนมปังชิ้นนี้
อ่า
เรียกได้ว่าเดี๋ยวลองกินกันดีกว่า กลิ่นคล้ายๆยูโรคัสตาร์ดเค้กแปะดูข้างในครับไอ้เหี้ยไม่มีไส้เลยพี่น้องครับ
เอาคน
โอ้โหไม่อยาก ไอ้บ้าไม่มีไส้เลยคุณมีอยู่นิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวมาดูรสชาติกันดีกว่านี่คุณหลอกเนี่ยคุณเอาไส้มาแบบทำมาเป็นแบบแพมๆป้ายอยู่ข้างนอก
อ่า
อร่อยคือครีมข้างในมันก็คล้ายๆแบบยูโรคัสตาร์ดเค้กอะไรเงี้ย
อืม
ประมาณนั้นอ่ะตัวนี้ลูกนะครับหาซื้อกินกันฮะถ้าเกิดใครเจอบอกเลยว่าตัวนี้ดีโดนอันดับ2ทุกคนครับผมต้องดีต้องโดนต้องได้ต้องกินเลยเพราะว่ามันมาจากประเทศอะไรเนี่ยยูเฉินแฮนเทียริงสติ๊ก
อืม โอเค
เป็นไง โอเคตัวนี้แม่ค้าเขาบอกว่าซื้อเถอะตัวนี้ต้องลองเพราะว่าสต็อกของไว้นานมาก
<laughs> ขายไม่หมดสักที
ไม่เขาบอกตัวนี้ต้องลองกินอร่อยเหมือนกันตัวเนื้อขนมปังมันจะคล้ายๆแบบประมาณแบบครัวซองนะ ข้างในแบบไม่มีไส้เลยนะครับแต่ขนมปังหวานดีนี่คือเก็บไว้นานนะอะใครมา
เก็บไว้นานแล้วแล้วก็แบ่งซะเลย
ใช่ ไม่แน่ใจว่าถ้าซื้อมาตอนแรกๆน่าจะอร่อยกว่านี้แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเต็ม10ผมก็ประมาณ6แล้วกันเป็นน้ำหน่อยเมื่อกี้มันฝืดคอไงต้องบอกเลยนะครับว่าตัวเนี้ยจริงๆร้านที่ผมไปสั่งอ่ะก็สั่งผ่านทาง
อืม
Shopee ทางอินเทอร์เน็ตเลยแหละรวมๆหลายๆร้านมานะครับตัวนี้แม่ค้าก็ถามว่าแม่ค้าครับแนะนำหน่อยตัวไหนน่ากินน่าซื้อแล้วก็ฮิตฮอตตัวนี้เป็น Tiger Sugar นะครับผม Tiger Sugar ถ้าบ้านเรานี่คือแก้วละเป็นร้อยนะน้ำมันสีขาวทุกคนดูเห็นไหม
อืมอืมอืม
แบบนี้ไม่มีชานมไม่มีเม็ดอะไรอยู่ข้างในนะเปิดออกมาครับผม กลิ่นสตรอเบอรี่เป็นสตรอเบอรี่แบบเปรี้ยวๆหน่อย เป็นโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่เอ้ยอร่อยตัวนี้ชื่นใจมากจริงๆเปรี้ยวหวานแล้ว ไม่หวานมากเอาจริงอะแคมป์คุณเล่นฟิตเนสอะคุณน่าจะรู้แบบหวานมากกว่าน้อยน้ำตาลน้อย
ใช่
ใช่ไหมน้ำตาลน้อยนะ
อืม
แล้วก็ตัวเนื้อนมเนี่ยก็คือเข้มข้นมาก
เลย
อารมณ์ประมาณแบบหลายน้ำแล้วอะประมาณน้ำที่3อะมาเป็นแบบก้อนแล้วอะ
โอ้คุณๆเลยอะ
โอ้โหนี่คือพูดถึงอะไรเนี่ย
น้ำนม
อ๋อน้ำนมจากเต้าที่3
จากขวด
อ๋อ
อ่ะ
ต่อไปนี่คือนี่เลย นี่ครับทุกคนฮะนี่คือเขาเรียกว่าเป็นนาชานมไข่มุกที่แบบทำเองผสมเองอันนี้คือข้างในเป็นผงๆนะเดี๋ยวไม่แน่ใจเดี๋ยวเรามาแกะดูกัน
อ่า
ตัวนี้ก็เป็นผงๆว่ะส่วนข้างในเขายังมีเหลืออีกนะว่าจะเป็นอะไรเขาบอกตัวนี้อร่อยมากแม่ค้าบอกอร่อยมากกินแล้วชื่นใจเป็นชานมไข่มุกอันนี้น่าจะรสชาติอะไรไม่แน่ใจแต่สีเขียวน่าจะเป็นไอ้นี่ก่อนแหละกัญชา
ชาเขียว
และตรงนี้น่าจะเป็นอะไรอ่ะ น่าจะเป็น brown sugar ไหม เดี๋ยวนะมันคล้ายๆเฉาก๊วยนะ อ๋อเฉาก๊วยเลยกินเฉาก๊วยเลยครับตัวนี้ เอาแล้วอุ้ยตัวนี้เป็น crunch คืออะไรนี่ฮะ หรือจะเป็นถั่วเดี๋ยวลองชิมกันดูดีกว่า ถั่วจริงๆด้วย
อืม เสียงดังทำไม
<laughs> น่าจะโอเคก็ลงไปเป็นแบบ โอ้โหควันขึ้นเลยอย่างร้อนน่ะคือใส่ไว้ปุ๊บจริงๆถ้าเกิดว่าอยากกินร้อนๆมันก็ได้หรืออยากกินแบบเย็นๆก็ได้นะครับผมกูพูดทำไมถ้า <laughs> อยากกินเย็นๆทำไง
ใส่น้ำเย็น
หรือเอาไปแช่ตู้
เย็น
ถูกหรือว่าถ้าอยากกินแบบร้อน
ร้อน
หรือว่าเราจะกินแบบใช้
รอด
เก่งมากนักเรียนตอนเรียนชอบอย่างเงี้ยแล้วแบบรู้สึกกูเก่งมาก
รู้สึกภูมิใจ
เดี๋ยวครูจะไปห้อง
น้ำ
ก่อนนะนัก
เรียน
ชิมดูนะ
อืม
แปลกแต่ลงตัวดูดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเป็นชานมเลยกลิ่นแบบชาเขียวแล้วก็มีถั่วเข้าไปในปากให้เคี้ยวด้วยแล้วก็ยังมีความรู้สึกของเฉาก๊วยที่แบบมันรวมกันไปแบบมันเหมือนจะอ้วกนะแต่อร่อย
อืม อร่อยอร่อย
หอมเนี่ยนะ
อืมมันหอมอืม
แล้วมันมีถั่วให้เคี้ยวด้วย
ใช่
งงแต่อร่อย
ให้ติดฟันเล่น
เต็ม10เท่าไหร่
เต็มติดให้8
ชาไม่หักไป2คะแนนละ
ร้อน
สีแดงบ้างอู้มีไข่มุกว่ะ
ครับ
เอาเรื่องนะครับผมเอาเรื่องจัดๆนะฮะอันนี้ก็มีเป็นอ๋อเป็นอันนี้ก็เป็นผงใส่น้ำแหละนะที่สำคัญก็ยังมีแน่นอนฮะตัวนี้อ้าวไม่เหมือนกันเหรอ เอาเหมือนกันเซากล้วย
ซากังลาว
อ๋อซากังลาวใครเคยแหลกบ้างปะจุบังนี้ขอแนะนำเซากล้วยซากังลาวดื่มและสดชื่นดื่มและหายร้อนรอกูด้วยเฮียเรียกไม่เคยทันเลยสัตว์ตัวนี้ก่อนมา
อันนี้น่าสนใจ
เอ้ยมันเป็นยังไงข้างในเดี๋ยวดูอ๋อเป็นแบบนี้
อ่า
เป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้ด้วยครับเดี๋ยวชิมกันเลยดีกว่านะ texture คล้ายๆชานมแหละแต่ว่ามันไม่หนึบ ประมาณนี้แล้วกันเนาะครึ่งแก้ว
อืม จะชนกับพี่อ่ะครึ่งแก้วพอ
อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะครับน้องปีหนึ่ง
อ้าวคุณเล่นระบบเนี่ย
และ อ้าวคุณมาถึงร้านครั้งแรกเนี่ยคุณจะกินครึ่งแก้วไม่ได้นะ
อ๋อแล้วขอชนด้วยก็ยังไม่สมควรใช่ไหมครับ
ยังไม่สมควรคุณต้องได้รับรุ่นก่อนนะ
โอ้โหผมนี่มีหลายอันเลย
ทำไมอ่ะรุ่นอะไร
ดุน
โอ้ มาเลย
<laughs>
ไอ้น้องพี่รอนานแล้วตัวนี้เป็นน้ำแบบออกแนวสีชาๆหน่อยนะตัวนี้เดี๋ยวให้แคมเอาหลอดใหม่ไปแล้วกันนะอ่ะผมขอมอบรุ่นคุณอยู่ปีอะไรเนี่ย
ฮะ ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่ง
อ่า
มอะไร
มอเต็มดอย
มเต็มดอยอ้าวไม่บอกวะ
ทำไมอ่ะ
ชนดิ
เอ้า
แม่งเอ้ย
เอ้ย พี่ตอนมัธยมอยู่โรงเรียนอะไรครับ
วัดป่าลมสัก
แม่งเอ้ยโรงเรียนเดียวกัน
เอาไอ้เหี้ยชนดิวะ
โอ้ย
เฮ้ยตัวนี้อร่อยทุกคนเข้มข้นดีตัวน้ำหอมไอเมนเบสนั่นก็เข้ากันดีนะครับ
อือฮึใช่
เต็ม10เท่าไหร่ตัวนี้
ไอ้เจ็ดมันร้อน
อ๋อ นี่เก็บความร้อนนี่ คุณไม่ใช่ผู้ชายนะ
<laughs> อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ผู้ชายเรียนก็ตามไม่เรื่องตัวอายอยู่ในปาร์ตี้ร้อนยังกับไฟ โอ้ยมันจัดมาดูกันต่อไปฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยมี ใส่ซองมาให้ด้วยว่ะ ห่างกระลอกชัดๆข้างในเขาก็เป็นแบบ
เฮ้ย
เฮ้ย มีแบบใหม่ทุกอันเลยว่ะซองนี้อย่างโหดดีจัดๆอะไรวะข้างในเนี่ย อ๋อกูเจอแล้วคาราจิแนนะเป็นวุ้นมะพร้าว
อ่า
แนววุ้นมะพร้าวนะมาดูตรงนี้ กลิ่นวานิลาทุกคนตัวนี้กลิ่นวานิลาเทผงลงไปเลยครับ
อืม
ตัวนี้ไม่น่าแกะนะน่าจะแบบใส่ซองลงไปเลย
จ้า
แล้วก็ เอา ตื่นเต้นอะไรอ่ะ
ใช่ โอ้โหควงด้วยควงด้วย
มันร้อน
อ๋อ
เมื่อกี้ก็คือแบบกูเสี่ยงตายมากเลยนะกลิ่นชาแรงมากนะครับผมคาราจีแนนเขาจะลอยๆขึ้นมาเนี่ยนะ
เออน่ากิน
คือถ้าใครใส่ชอบแนวแบบชานมนมชาหรือว่า
อืม
นาชมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ดีนะมันหอมมันอร่อยกินร้อนๆก็อร่อย
อ่า
ตัวนี้ใครเคยกินบ้างครับผมตัวนี้น่าจะเคยเห็นกันหมดแล้วแต่ว่าเรายังไม่เคยเห็น
อืม
คุณแคมป์ก็ยังไม่เคยเล่นใช่ไหม
ไม่เคยเล่น
เดี๋ยวกินกันดีกว่าเปิดมาเป็นไงอันนี้อ่ะสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะเปิดมาแล้วแบบโอ้นี่อะไรอ่ะน้ำเหรอน้ำตัวนี้น่าจะเอาไว้ใส่กับข้างล่างเนาะ เอ้าทำไมข้างในมันดูแบบหรือว่ามีข้างล่างอีก อันนี้คืออะไรอ่ะนี่ไม่ได้อย่าไม่ใช่น้ำซุปแหละนะถ้ามึงใส่เป็นน้ำซุปนี่ชิบหายนะรูปเลิบก็ไม่ค่อยมีนะฮะอ๋อด้านล่างอยู่นี่
อืม
อ๋อนี่มันน่าจะเป็นพวกซองร้อนเปล่าวะ เครียดละนี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยแข็งๆข้างในเนี่ยอะไรเนี่ยไม่เคยกินเลยนะครับผมนี่เป็นซองร้อนจะทำยังไงวะเชี่ยไม่มีความรู้ว่ะ คนน้ำดื่มสำเร็จรูปโอเคอันนี้คือรอดแล้วน้ำดื่มตัวนี้น้ำดื่มน่าจะใส่ข้าวแดกได้ แพ็กเกจจำหน่ายอาหารพิเศษถุงความร้อนนะครับผมตัวนี้คือห้ามนะครับผมนะครับรสจัดจ้านดินแดนที่อร่อยตัวนี้น่าจะเป็นพวกซอสกระเป๋าข้าวง่ายๆเอาน่าจะเป็นข้าวนะครับผมถ้าคุณไม่รู้จักอาหารเผ็ดจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นเนื้อเอ้าแล้วเอาไหมอ่ะฮะ คืออีน้ำเนี่ยคืออีเนี่ยมันอาจจะต้องใส่น้ำใช่ไหมอ่ะลองแกะทีละอย่างกันอ่ะเอาข้าวก่อนว่าเนี้ยข้าว อุ้ยมาเป็นข้าวสารนี่เลยอ่ะถ้ามีข้าวมันก็ต้องมีใส่น้ำป่ะวะ
หนึ่งข้อใช่ไหม
หนึ่งข้อหนึ่งข้อใส่น้ำ
ข้อนิ้ว มีหน้าล่ะทำไมข้าวเปียกขนาดนั้น
และอันเนี้ยมันคือมันพวกแบบซอสบนข้าวอะเทที่หลังหรือรอข้าวสุกก่อนวะ
ใส่ลงไปอย่างนี้เลย เวลาใส่ก็ระวังหน่อยนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาได้เลยค่ะ
โอเคงั้นเราใส่หุงข้าวก่อน
ครับ
นะดูแล้วฉลาดแล้วตอนนี้มีความรู้แล้วน้ำใส่ลงไปในข้าวประมาณนี้นะตามขีดที่มันให้ไว้ถุงร้อนเนี่ยใส่ลงไปปุ๊บแล้วนี่เขาบอกว่าให้ประมาณขีดเนี่ยทุกคนเห็นปะขีดตรงขอบเนี่ยแล้วตอนที่เราดูในคลิปอะคือใส่น้ำลงไปแล้วมันแบบอู้มเอาแล้วกันนะ เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เริ่มแล้วนะเริ่มไม่แน่ใจละ <laughs> เอาแล้วว่ะมันเหมือนจะร้อนขึ้นนะผมลองจิ้มดูดีว่าน้ำร้อนเปล่านะ เฮ้ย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  เอาแล้วไงโดนทีเดียวแล้วเอาแล้วไง
เฮ้ย
โอ้ร้อนไอ้ ปิดฝา ผิดด้านแล้วรอประมาณ5 นาทีถ้างั้นเดี๋ยวรอจับเวลาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
อืม
แล้วไปดูซองอื่นกันก่อนตัวนี้ครับผมสีแดงแรงฤทธิ์นะครับผมตัวนี้ไม่รู้อร่อยหรือเปล่าไงให้ทุกคนมาดูกันครับเซียนแล้วตอนนี้เซียนแล้ว เหมือนเดิมเลยตัวนี้น่าจะเป็นน้ำเปล่าเนาะน้ำดื่มทานได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ข้าวเหมือนกันว่ะ
อืม
นี่ช้อนนะช้อนส้อมแล้วตัวนี้ก็เป็นพวกแบบไว้ราดข้าวกินอะไรพวกเนี้ยเราดูอันต่อไปกันก่อนดีกว่าระหว่างนี้อ้าวอันนี้แตกต่างจากอันเดิมหน่อยนึงครับผมเป็นแบบน้ำเขาเรียกว่าน้ำเยอะ
หมาล่า
ดูนะครับผมนะนี่เขาบอกว่าให้ใส่เครื่องปรุงลงไปก่อนเนาะวิธีแรกแล้วตามด้วยน้ำเปล่าจากนั้นก็คงใส่พวกไอ้ที่เหลือลงไปอ่ะอ๋อแต่มันไม่มีถุงร้อนตัวนี้ไม่มีถุงร้อนอันนี้ถุงแรกครับทุกคน
นึกว่า
อ๋อนี่เป็นเครื่องปรุง อันนี้คือถ้าผมทำอะไรผิดพลาดไปเนี่ยขออภัยนะตรงนี้เลยนะครับอันนี้ไปโปะข้างบนไปโปะข้างบน โหหนักเลยอ่ะอันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะเต็มไปหมดเลยทุกคนดูดิ อะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหสาหร่ายเห็ดหูหนูแล้วก็มี หน่อไม้แล้วก็มีรากบัวนะครับผมตัวนี้ อันนี้เป็นพวกอ๋อพวกแบบปลาอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้ใช้ไม่มีไฟฟ้า ไม่สีน้ำไม่มีน้ำไม่มีความร้อนไม่สีน้ำเดือดสีน้ำบาไม่จำเป็นต้องต้ม
อ่ะ
อารมณ์ประมาณว่าแบบคือมึงใส่น้ำแล้วมึงกินได้เลยอ่ะงั้นใส่น้ำร้อนลงไปดีกว่านะ
ชัวร์กว่าน่าจะอร่อยกว่า
น่าจะแซ่บอ่ะ อ่ะมันต้องมีข้าวหน่อยวะอ่ะแกงเอาวันนี้กินข้าวกันน้ำมาเอามีแกงมีเกิงแล้วเอาตอนนี้เอาขาดอย่างเดียวขาดข้าวอ่ะกินข้าวลูกมากินข้าวลูกแล้วหยุ
ไป
ดเล่น YouTube ได้แล้วมากินข้าวอ่ะอันนี้คือถ้วยแรกนะอู้ร้อนมากทุกคนเอ้ยข้าวสุกข้าวสุก
สวยไหม
แต่เปียกมาหน่อยกูว่าอุ้ยข้าวมันสุกจริงว่ะ จะเปียกไปหน่อยทุกคนแต่ว่าถ้าใส่น้อยกว่านี้นิดนึงกำลังดี那像小象小象一整个房是凉，马来西亚所上送西上上上上，我谢谢了。
อันนี้คืออะไรอันนี้แปลว่าอะไรเลข7เหรอ
นั่นแหละคาราบาวแดง คือกินกันเย็นๆอย่างนี้เหรอคือใช่นะคือตามสันนิษฐานนะหน้ากล่องเขาก็กินเย็นๆอย่างนี้นะน้ำมันๆอย่างเงี้ยนะเอาแล้วอันไหนเอาอันนี้อ๋ออันนี้ก็คือ ใช่ที่จำได้คือเอาวางไว้ข้างบนอยู่แล้วแหละแล้วความร้อนมันก็คือจะโดนตรงนี้แล้วร้อนพอดี
อ๋อเป็นแบบ
โอ้ยกลิ่นแบบพะแนงนะตัวนี้กินแบบเอากินแบบคนจีนหรือกินแบบคนไทย
กินแบบคนจีนเนี่ยอาหารจีน
สังชี่สองชี่สองผู้แก่แล้วชี่ซื้อเลยฟื้อสังชี่หรือข้าจีเหลาฉันเอาใช่
กินแม่มึง เลียเกอร์เลียเกอร์
เดี๋ยวก็จางจะพูดอ่ะ
เออยินหันน่ะ
ยินหันน่ะ 不是啊，
ถงเฉวยถงเฉวย
从飞的
ติดคอ
เอ้ยอร่อยเป็น อันเนื้ออะไรก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองชิมก่อน หมูอร่อยอร่อยอร่อยก็คือไม่อร่อยขนาดนั้นคือพะแนงหมูบ้านเราอร่อยกว่าแต่ว่ามันได้ความร้อนถ้ากินง่ายๆอยากกินร้อนๆออกไปข้างนอกก็มันร้อนดีข้าวร้อนดี
แบบไปเวลาไปเที่ยวแล้วไปเจอกินง่ายๆอะไรเงี้ยใช่ไหม
ข้อมือแบบของไทยอ่ะ
เนาะเนาะ
เนาะอ่ะ
เหลียงเกอร์เลยนะ
เหลียงเกอร์ชิงฟื้อ
ไอ้ได้
อะไร
กินได้
อะไรนะ
ก็กินได้
อ๋อ <laughs> ได้ อันนี้ลื่นนี่ลื่นนี่ลื่น
อันนี้เหรอ
ลองกินเหรอ
อะไรนะ
ลองกินเหรอ
ฮะ
ลองกินดู
อ๋อ เราเอาแค่แบบนี่ก่อนละกันแค่น้ำน้ำก่อน
ฮะ
แค่น้ำน้ำก่อน
อันนี้เริ่มพอละน้ำน้ำมาลองชิมกัน
หก
หกด้วย
มันก็อร่อยในแบบของเขาอะของ
จืดๆมันๆใช่ไหม อ่ะงั้นมาดูข้าวถ้วยนี้ฮะตัวนี้เป็นไงเดี๋ยวดูว่าเราหุงข้าวเก่งนะทุกคนโอ้ยเราคือเราเป็น คือแกเราใกล้มาปีน้องเคยเห็นช่างปอ มันชอบกินอ้อย แล้วมันก็ชอบกินปลา
โอ้ย
โอ้ย
ยัง
ก็มันไม่ลงคำอ่ะมันต้องลงไว้ก่อนอ่ะ
มันต้องอา
แล้วมันก็มี บีกับเขาอยู่ตรงนี้ ฉีกมันออกมาให้รู้ว่าคืออะไร
อ้าว
แต่น้องๆครับ
ครับ
ผมกำลังเทลงไป เทลงไปเริ่มแล้วเริ่มไม่ทันแล้วลองกินดูไหม รสชาติมันเป็นยังไง คุณเล่นมั้งเนี่ย
มันจะเป็นยังไง
คุณไม่คิดเลยนี่ฮะ
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิ มันจะเป็นยังไง คุณว่าไง
เดี๋ยวลองดูกัน
อ่า
รสชาติมันเป็นยังไง
อ่าเดี๋ยวกินอันนี้เสร็จเดี๋ยวต้องเปลี่ยนถ่านละ
อันนี้อร่อยกว่ารสชาติคล้ายๆขาหมูเฮ้ยแต่ข้าวดีนะคือข้าวแบบสุกกำลังดีเลยอ่ะคือตอนแรกพอเปิดมาแบบน้ำมันยังไอหนงไอน้ำยังไม่ระเหยไงก็ลองเลยตอนนี้เพราะว่ามันกำลังซื้อเปรี้ยวเราใกล้เลยอ่ะเมื่อกี้มันจะแนวแบบหมาล่าอันนี้จะแนวแบบจับฉ่ายเค็มๆหน่อยเอ้าอร่อยดีแต่ไม่ชอบอย่างนี้ตัวนี้อย่างเดียวเพราะว่ามันจืดๆมันๆแต่ว่าคือถ้าเปลี่ยนเป็นน้ำร้อนอะไรเงี้ยอร่อยดี อันนี้คืออะไรครับผมพอดีผมซื้อมาผมก็ลืมเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะฮะเอาแกะกินเลยดีกว่าเขาบอกตัวนี้ก็ดี
นมกระป๋องหรือเปล่า
ขนมหวานปะพวกแบบเซียงเซียมอีอะไรอย่างงี้ปะอ๋อโหน้ำอย่างเหนียวเลยน่าจะหวานนะ เอ้ยไม่หวานมากว่ะ
อืม
เฮ้ยงงว่ะอันนี้
งงเลยเหรอ่ะ
งงเลยงงแบบเฮ้ยเหี้ย
กินกินแล้วงง
<laughs> ลองกินอันนี้เขาเรียกว่าป่วยกั๊กฮะแล้วก็มี
เกากี้ไม่ใช่เหรอ
เกากี้ <laughs> เกากี้แล้วก็มีเห็ดหูหนู
มันคืออะไรของหวานเหรอ
ของหวานหูมาหมดเลยนะเห็ดเห็ดมีนี่อันนี้เป็นพุทราเป็นพุทราคือน้ำจะเหนียวเหนียวไม่หวานมาก
อืม ของหวานได้ไงวะ
มันใส่ได้พวกแบบซิงเซียมอีมันก็ใส่นะเห็ดหูหนูอ่ะใช่
เห็ดหูหนูเนี่ยนะ ลองดูมัน feel แบบรังนกอ่ะ
อะไรอย่างนั้นอ่ะแต่มันจะแบบไม่หวานนะอร่อยดีแต่ว่าทิ้งนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยถูกปากอะไร <laughs> ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าซื้อจากอินเทอร์เน็ตนะฮะนี่ จัดไปฮะ ไปเราไปตีดีกว่าพร้อมแล้วนะเอาแจกไปไซส์อะไรเนี่ยแคมกล่องหนึ่งมีประมาณกี่อันวะ
อืม อ่ะ
5-6 อันอะนะครับผมมาดูกับกล่องนี้ก่อน Love Sex นะครับผมนี่เขาเลียนแบบเป็นแบบว่าดูเหล็กนะฮะแต่อันนี้ก็บอกเลยว่าดูหลอกนะครับผมเรามากินถุงยางครับน้องๆนะครับตัวนี้มันกระถอกใส่เข้าไม่ได้นะ
อืม อ่า
ไม่ได้นะมันแข็งมากคือมันเป็นเยลลี่เลย
อืม
จะผมแดกถุงยางโชว์ก่อน อร่อยนะตัวนี้บ้างเขาเรียกว่าความรักที่ร้อนแรงตัวนี้รสส้มนะครับผมรสส้มกล่องนี้ รู้แล้วนี่รสอะไร
นั่นแหละ
รสไม่มีน้ำมัน
เอ้า
Surprise Gift นะครับผม Love Sex นะครับอันนี้เป็นรสกางเกงยีน
อืม อืมเป็นกางเกงยีนที่เฟดมาแล้ว10 เดือนด้วย
สมัยนี้เขาแบบเล่นเฟดกันหรือเปล่านะแต่ก่อนเนี่ยต้องปอนโต้
ครับ
200 ออนวางปุ๊บเนี่ยไม่มีคนใส่ต้องตั้งได้อ่ะอันนี้เป็นสีเขียวรสชาติเป็นไง อันนี้รสผลไม้รวมนี่เขาเลียนแบบเป็นแบบผ้าอนามัยนะตัวนี้นะครับผมตัวนี้รู้สึกจะเหมือนกว่านะตัวนี้ยังคล้ายๆแบบขนมขนมนะแต่ซองก็คืออนามัยผ้าอนามัยค่าในตา A B C นะครับผมขอเปิดตัวสีชมพูก่อนแล้วกันอ่ะด้านในเป็นอย่างนี้นะครับผมนะครับมีประมาณ 4 5 6 ซอง เฮ้ยใช้แล้วด้วย
อุ้ย
นะครับอุ้ย <laughs>
อุ้ย
เขาทำแบบจริงจังเนาะรสชาติมันหวานๆแหละไม่มีอะไรหรอกเป็นแบบมัชเมลโล่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาทำเป็นแบบมีสีแดงๆอยู่ตรงกลางด้วยอินนิดนึงอะเนาะมันต้องแบบมันๆหน่อยอะทุกคนครับมาส่วนของผ้าอนามัยของเราบ้างอันนี้ซองสีขาวแกะมาแล้วครับด้านในเป็นแบบนี้ ABC Soft Experience นะครับประสบการณ์แห่งความนุ่มนะครับละมุนโอ้อันนี้เป็นแผ่นนี้มาเลย
อืม
คือยังไม่ขี้ออกมานะครับผมข้างในกว่ามีซอสป่ะเชื่อป่ะ เอ๊ะไม่มีซอสนะเป็นแบบมัชเมลโล่อย่างนี้เลย หวานหวานมัชเมลโล่อ่ะผมไม่ชอบแนวขนมแบบนี้เท่าไหร่ไอ้พวกมัชเมลโล่อะไรเงี้ยหมดไปแล้วทุกคนกับวันนี้15 อันดับของแปลกจากอินเทอร์เน็ตนะครับขนมแปลกๆวันนี้ก็เอามาให้ดูเพียง เท่านี้สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากว่าชิงเห่ามาแรงเฟอเกอลื่อเกซื่อเหลอฟื้อเหลอสู
ไฟจะไม่ไหม้มือ
ถ้าคุณไม่เล่นไฟ
ใช
สำหรับวัน่นี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นอะไรนั้นสีเก้เหลาฟี่ไหลเกอร์ซื่อสือเหล่าเฟอ
เอ๊ะ
ไป
เอ๊ะ
ส่งใส่สังสังซอยฟื้นสัมปากังเซ
เฮ้
มังเก่งสังเซกังคงเซงสังกังเคกรึงถึงใจอะจักปัดจังเจ